ความเก๋คืออะไรมึง ความเก๋คือกลับมาทำงานที่เดิม <laughs> แต่ แล้วมึงดูไม่มีคนเลย เขากินกันหมดแล้วแล้วเขาก็ไป แล้วกูก็นั่งว่างไม่มีอะไรทำ อยากจะไปเดินเล่นแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ย <laughs> ครั้งที่แล้วหายไปนานจนแบบ มึงไม่ควรจะมีหน้าหายหัวไปอีก อยู่ที่นี่แหละทำงาน <laughs> ก็เลยเสียดายจริงๆ อยากจะไปใหม่เพราะตอนนี้ฉันรู้หนทางแล้วว่าต้องเดินทางไหน ฉันจะไปโผล่ที่แบบ The Good Place แบบอย่างรวดเร็ว <laughs> โอ้ยมึง TikTok Shop นะคะ แม้ว่า จะไม่สามารถ จะไม่สามารถ ติดตะกร้าที่ไทยได้ แต่ว่าเราทำอะไรได้คะ เราก็ collab กับร้านค้าได้ เพราะว่าร้านค้าที่ช็อปเมกาเขาอยากจะมา collab อะอยากจะมา collab ฉันก็ collab ให้ ให้ผลิตภัณฑ์ฉันเหรอ ฉันโปรโมทเต็มที่เพราะว่าฉันชอบเล่น แล้วผู้ที่โชคดีในรอบนี้คืออะไรล่ะ Portable Karaoke Machine อีดอกเดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเรารอ แต่ว่ากูต้องไปตอบแทนเขาก่อนโดยการไปไลฟ์ร้องคาราโอเกะใน TikTok ไอ้เหี้ยอีเหี้ยแล้วมีอีก มีอะไรอีก เฮ้ย เฮ้ย คืออะไร เฮ้ย เฮ้ย คืออะไร นี่มันคือสายคาดหัว สายคาดหัว <laughs> นิทานหรือเปล่า <gasps> สายคาดหัวไว้อ่านหนังสืออีดอกมันรอด กูต้องไปอ่านสเปคเตรียมทำคลิปแล้วไอ้เหี้ยตื่นเต้นอ่ะโอเค แค่นี้กันนะเราค่อยมาเจอกันอีกที เฮ้ยเดี๋ยวมันมันได้หลายระดับอีดอกมันได้หลายระดับเดี๋ยววะ ปิด ไหนมันต้องมีอันอื่นดิวะ เปิดเฮียมีแบบชาร์จแบตข้างบน ไหนอะบลูทูธเปิด เฮ้ย นี่ไง อะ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 มันเลิศโอเคตื่นเต้นจังเลยอีดอก เปิดดูดีกว่า Voice for Love อีดอกดีใจมากมึง นี่คือแบบสิ่งที่ดีที่สุด ที่เคยเกิดขึ้นกับกูเกี่ยวข้องกับ TikTok มึงแล้วมีหลายเจ้าที่กูแบบนอยมากมึงคือมันจะแบบกูจะได้รับอินไว้จาก TikTok แบบเยอะมากก็แบบเหมือนแบบเออมา collab กันร้านค้านู้นนี้อะไรเงี้ยแล้วมึงอินไว้กูมา พอกูบอกว่าอ่ะงั้นมึงก็ส่งของมาเดี๋ยวกู collab Decline กูแบบ อ้าว แล้วเราต้องการอะไร งง มึงไม่น่ารักมาก โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แล้วซันซื้อแบบสองไมค์นะคะ เราจะได้ลองด้วยกันได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอีกไว้ตื่นเต้นได้ได้ได้ โอ้ย อีเหี้ย มันจะตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ได้อีก ไปอีก ไปอีก โอ้ยเดี๋ยว อ๋อ อีจ มีหูหิว ก็มีหูหิว มึงก็มีหูหิวอีดอกน่ารักมาก โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วฉันตื่นเต้นมาก โอเค ไว้เดี๋ยวไปดูสเปคดีๆแล้วค่อยมา อัดใหม่อะมึงดีใจนะผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ การที่เราได้ผลิตภัณฑ์มา เราก็จะต้อง เฮ้ยมีไมค์แล้วว่าฉันสามารถที่จะแบบ ยืนเดี่ยวอยู่ที่บ้านได้กับอุปกรณ์นี่คือนิ้วนิ้วโดนกล้องตลอดเวลา เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ คนที่จะมาโปรโมทผลิตภัณฑ์ คนที่มือบังกล้องเนี่ยเหรอ เฮ้ยมันเปิด ฮัลโหลฮัลโหลเปิดได้แล้วแล้วยังไงอ่ะ
Bluetooth mode.
ทำยังไงทำยังไง Bluetooth mode นี่
Original voice mode.
Hello. Oh my god อีดอกดังมาก แต่เสียงดังมากไม่ได้สิ เสียงดังมากไม่ได้ นี่อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ มึงมันดีมากทำยังไงดีอ่ะ อยากเล่นแล้วว่าแต่แบบ ไม่ได้อีกครึ่งชั่วโมงต้องเดินทางไปยิม ประเวทยิมไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ประเวทยิม แอล เอ ยิมเฮ้ยตายแล้วแก ฉันชอบความมีไมค์นี้มากเว้ย อีจอกเดี๋ยวเดี๋ยว ก็จะต้องขอขอบคุณนะคะ Portable Karaoke Machine with Dual Microphone นะคะ จาก ชื่อใน TikTok มันเรียกว่าจริงใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ โปรโมทของเขาไม่นั่นไม่นี่ ไม่รู้สเปคไม่ได้ ไม่สิกูตื่นเต้นอยู่แล้วข้อมูลทุกอย่างอยู่ในมือถือก่อน เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ เฮ้ย ไมค์มันจะเหว่งปะวะ I'm sorry ทีนี้เสียงก็จะแบบดังมากดังเกินไป แล้วถ้าเรามีสองไมค์ล่ะ สองไมค์ฉันรับไม่ไหว เธอมีอยู่สองมันเอาไง โอเคค่ะ เออโอเคไหมคะ ไมค์หนึ่งโอเคไหมคะ ไมค์หนึ่งเรียกไมค์สองเออไมค์ไมค์สองโอเคค่ะไมค์สองโอเค แกฉันชอบสิ่งนี้มากทำยังไงดีตายแล้ว โอเคเริ่มสวัสดี มันเลิศอะ โอเค ต้องไปเตรียมข้อมูล แกฉันตื่นเต้นอะ ฉันอยากร้องเกะแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเราก็เปิดเพลงจากที่อื่น ใช่ไหมวะ เดี๋ยวฉันต้องไปศึกษาก่อน ปิดไมค์หนึ่งนะคะปิดไมค์หนึ่ง ตอนนี้มันมีไมค์สองแล้วยังไงแล้วมันบอกกดเพลงกดเพลงอย่างนี้หรอ ฮัลโหลฮัลโหล หยุดเหรออะไรเลยอ๋อ มันเสียบ มันเสียบอุ๊ย มึงมันเสียบการ์ดได้ นี่ข้างหลังมีที่เสียบการ์ดนี้ เดี๋ยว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  เฮ้ยมันดีมาก มันดีมากมันดีมากตายแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ได้ยินเสียงแล้วนะคะแม้ว่าจะมีเครื่องบินผ่านมาก็ตามเพราะว่าเรามีไมโครโฟน เยี่ยแค่นี้เสียงดังไม่พอหรอโอเคเริ่ม โอเคชิ้นที่สามแก เป็นแบบ อารมณ์เป็นแบบ คือตอนแรกเห็นเครื่องคาราโอเกะแล้วก็แบบอุ๊ย อยากโดนอยากเอามาลองนึกออกปะ ก็เลยแบบว่า เออลองดูก็ได้แบบ ที่แบบว่า เอาของ sample มาเราก็ ทำคลิปวิดีโออะไรเงี้ย แล้วเสร็จพอเห็นว่าเออไหนๆก็ลองทำแล้วก็ ลองมาลองทำหลายๆอันสิ <laughs> แล้วคือบางอันเขาก็อนุมัติบางอันเขาก็ไม่อนุมัติแก แต่สิ่งที่อนุมัติก็จะแบบ <laughs> เป็นของตลกตลก เอ้ย ไฟฉายคาดหัวอย่างนี้อันนี้คือเป็นไฟฉายกระบอก เออตอนแรกว่าจะรีวิวเลยไม่ได้หรอก ต้องมีถ่านก่อนหรือเปล่า <gasps> เป็นแบบชาร์จแก มาถึงก็เปิดได้เลยไหม ยังยังไม่ได้ชาร์จ แบบหุยไฟดูแรง strong flashlight เลยนะเว้ย มันจะสว่างกว่า Exorcist หรือเปล่า มันจะสว่างกว่ารุ่น Exorcist หรือเปล่า ชาร์จแบตกัน เฮ้ยดีจริงๆ คู่มือการใช้อยู่ไหนแม่ ไม่มี สามพัน Outdoor mobile lighting Every light in the dark originating from you. I am inseparable. What? Holographic fashion strong light flashlight outdoor portable flashlight <laughs> ยี่ห้ออะไรเนี่ย Eric Aviation aluminum foil material holding blah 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 โอเค นี่คืออะไรวะ อะไรยังไงอ่ะ อันนี้คือเปิด เพื่อชาร์จแบตเอ้า เปิด หลุดเลย เปิดให้ชาร์จแบต แต่อันนี้เป็นเป็นปุ่มเปิด เราต้องชาร์จแบตก่อนกระมังน่าจะต้องชาร์จแบตก่อน นี่กูทำอะไรเนี่ยอัดเหี้ยอะไรแก่นสารเลิกเดี๋ยว พอ
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอัดอะไรดูด้วยค่ะ ใครจะมาดูคะ ฮะ อัดอะไรคะไอ้แตงโม กูก็อัดให้มึงนั่นแหละดู ดูอยู่ก็คือมึงนั่นแหละ <laughs> เป็นตัวกูเอง กลับมาดูตัวกูเอง ดอกมีที่แบบ ที่เสียบเอ้ยมึงดูแบบ Transformer เก๋ๆอันนี้ดูแบบ เหมือนหัวหมากรุก สายดูแข็งแรงเกรเกรชาร์จแบตเลิกพอสวัสดี